สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนณเดชน์ คูกิมิยะใช้ชีวิตเรียบง่ายติดดินจนลืมตัวว่าเป็นพระเอกแน่นอนว่าเป็นพระเอกซุปตาขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะครับสำหรับแบรี่ณเดชน์ คูกิมิยะหวานใจของนางเอกซุปตาญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันจะเห็นจากหลายๆครั้งว่าหนุ่มณเดชน์นั้นเป็นพระเอกที่ใช้ชีวิตติดดินชิลๆเสื้อยืดรองเท้าแตะก็สามารถออกจากบ้านได้แล้วนั้นก่อนหน้านี้เจ้าตัวยังบิดมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวที่ภูเก็ตซึ่งณเดชน์นั้นสวมใส่หมวกกันน็อกแต่ที่พีคคือเจ้าตัวไม่ใส่รองเท้าขับรถในอินสตาแกรมของแม่แก้วยังได้โพสต์ภาพของลูกชายถอดเสื้อโชว์กล้ามแน่นๆวิ่งอยู่ริมถนนงานนี้ทำเอาสาวๆถึงกับกรี๊ดลั่นกันเลยก็ว่าได้ครับแม้จะได้ชื่อว่าเป็นพระเอกสายชิลซุปตาติดดินตัวจริงแต่พอเป็นเรื่องความรักพ่อหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะก็ไม่น้อยหน้าใครที่ไหนเพราะล่าสุดทุ่มซื้อป้ายบอกรักญาญ่า อุรัสยาเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์ให้กับแฟนสาวสุดหวานชื่นเรียกได้ว่าเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากๆวันนี้ทางทีมงานจะพาไปเปิดบ้านดาราที่อบอวลไปด้วยความรักของครอบครัวกับวิถีชีวิตแสนเรียบง่ายโดยบ้านหลังนี้หนุ่มณเดชน์อาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่และน้องหมาอีก 2-3 ตัวเป็นบ้านที่ไม่ได้ใหญ่โตอลังการมากมายมีขนาดกำลังพอเหมาะกับสมาชิกครอบครัวภายในบ้านตกแต่งแบบเรียบง่ายเน้นความสะดวกสบายและการใช้งานของคนในบ้านเป็นหลักห้องนั่งเล่นมีโซฟาสีครีมประดับด้วยพรมสีหวานส่วนเฟอร์นิเจอร์และตู้โชว์ในบ้านเป็นสีขาวทั้งหมดพร้อมจัดวางถ้วยรางวัลจากเวทีต่างๆไว้อย่างเป็นระเบียบและภายนอกยังมีมุมออกกำลังกายให้คนในบ้านได้ดูแลสุขภาพกันด้วยส่วนบริเวณบ้านก็รายล้อมไปด้วยสนามหญ้าสวนหย่อมและสวนสุดร่มรื่นให้ความสดชื่นและร่มเงาแก่ตัวบ้านท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ